Please stand up. Good afternoon, teacher.
Good afternoon, student. Sit down, please.
Thank you, teacher.
อ่าแล้วให้นักเรียนนะคะ เปิดไปหน้าที่ สิบสาม นะคะ
วิชานี้มันน่าเบื่อว่ะ
จริง
ไปโดนเลย
พวกเธอจะไปไหนกัน
ไอ้อ้วนรองเท้าสวยว่ะ ขอได้ปะ
ไม่ได้ครับ
เฮ้ยได้ดิคนเอง
โอ้ยพี่พ่อแม่ผมซื้อมา
ถอดถอดถอด
ครับพี่ครับ
พูดง่าย
เดี๋ยวไปเอาดิ
น่ารักเลยอย่างนี้
รองเท้าแพงว่ะ มีเงินแน่เลย มีเงินไหมเนี่ยขอเงินหน่อยดิ
ไม่มี ครับพี่ไม่มี
จริงเปล่า
ไม่มี
โกหกมึงโดนนะ
โอ้ไม่มีจริงพี่
เจ็บนะมึงโดนโกหกอ่ะดิวมึงคนดิ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เฮ้ย
เอ๊ะนี่อะไรอ่ะ
เฮียอะไร
เฮ้ยดูตรงไหนอ่ะ
อย่าไม่มี
เฮ้ยนี่อ่า
อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
เฮ้ย
เยอะนี่นะ
เยอะซะด้วย เฮ้ยจับตัว
สี่ร้อยเลยว่ะ
มึงงานสภาช่วงนี้โคตรหนักเลยว่ะ มึงเถียงใครไม่รู้ทะเลาะกันหลังห้องน้ำหรอ
ให้ทำอะไรกันอ่ะ
ยุ่งอะไรด้วย
ก็เป็นสภานะเว้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องของเองเปล่า
พี่เขาเอาขโมยขโมยเงินผมแล้วก็
อะไรอะไร
รองเท้า
ไหนพูดดีๆพูดดีๆพูดดี
เอาจริงพี่ไม่ได้มั่วเนี่ยกระเป๋าตังค์ผมเนี่ย
ๆได้เปล่า
ถ้าแบบนี้ไม่ถูกนะเว้ย
เรื่องของเฮ้ยอะไรอะไร อะไรวะ
มึงไม่ได้ทำอะไรเลยนะเว้ย
เรียกว่า
เจอครูแน่
ครูคะ อะไรเพื่อนคนนี้เขาโดนไถตังค์อะค่ะ จากเด็กหลังห้องน้ำอะค่ะครูเกเรมากเลยครูต้องไปดูค่ะ
เอาห้องน้ำครับครู
ได้เลย
นี่พวกเธอทำอะไรกันอะ ไม่ได้ทำอะไรนะ ครูเห็นนะคะเมื่อกี้อ่ะ
ตอนไหนครับ
พวกเธอทำอะไรกัน
ไม่ทำอะไรเลย
นี่พวกเธอจะขอโทษเพื่อนดีๆไหม
ครับ
ขอโทษเพื่อนซะ
ขอโทษครับ
เอาอย่างนี้ งั้นครูจะไม่ให้เรื่องถึงผู้ปกครอง และก็ไม่ส่งเรื่องไปที่ตำรวจ ครูจะให้โอกาสเธอ
ครับผม ครับครู ขอโทษครับ
ขอโทษนะ
ขอโทษนะเพื่อน